วัสดีจ้าทุกคน สบายดีจ้า มาเด้อทุกคน กินตำมาม่าเย็นนี้ แลงนี้อุ๊ยมาเด้อจ้าพี่ๆที่รับชมมาทานตำมาม่าด้วยกัน ช่วงนี้ยุ่งๆนะไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย มาจ้าแซ่บคือเก่าเด้อกินยั่วๆมาจ้าเดี๋ยว
ขึ้นไปนู้น
อืม
ขึ้นไปขึ้นไปนู้น
อืม
ขึ้นเป็นขึ้นเป็น
น้ำเครื่องบิน
ขึ้นเป็นนี้
อืม
ขึ้น
แซ่บคือเก่า
ขึ้นไข่
เอาไหม
เอา
เด็กๆมาขอกินไข่จ้า
ครับ
วันนี้ตำมาม่าใส่กะหล่ำปีอยากกินอ่ะอืมแซ่บแซ่บหาคลิปไว้ลงพรุ่งนี้นะคะทุกคน เราไม่ได้ลงคลิปนานแล้วเลยต้องหาคลิปไว้ไข่ต้มโดนใจฝุดๆอุ้ยอืมหิวกินบ่คุยนะจ๊ะวันนี้อืมตัวก็อร่อยแซ่บหมดแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะเจอกัน